สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1นะครับในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ ประจำวันที่ 16 เดือน 3 2567 EP นี้เป็น EP ที่3นะครับ EP ที่3ขึ้นไปของโจรครับ ขึ้นมา อ้าวหนีมานี่ <coughs> หนีมานี่หนีมานี่ <coughs> ขึ้นไป ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นไปครับ เดี๋ยวขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> เตรียมไปตัดข้างหมายเลข17ตัดข้างหมายเลข17ขึ้นไป ขึ้นมานะครับ อ้าวสลับกันกินไปเลย กินลงมา กินไปนี่แล้วฆ่าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับทีนี้ เขากินมานี่ เราก็กินไปนี่ให้เขากินก่อนให้เขากินก่อน เสร็จแล้วเราก็กินสายยาวมาอีกทีหนึ่ง เขาลงมานี่โยนล่มดีไหมเนี่ย ไปนี่ก่อนไปนี่ก่อนเดี๋ยว ใจเย็นๆอย่าเพิ่งโยน จับกินเฉยๆนี่นะครับจับกินเฉยๆ กิน2ไป ให้กิน2 <coughs> กระดานที่2ครับผมกระดานที่2ขึ้นไป ขึ้นไปมานี่ เป็นมาตรฐาน ขึ้นไปเป็น ดาวกระจายดาวกระจายเอ้า ขึ้นอะไรทรงนี้ ขึ้นมานี่ ขึ้นไป ขึ้นไปนี่กิน3ไหมนี่ กิน3นะนี่ เดี๋ยวจะว่า มันเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้นะครับตัวนี้ นี่ครับแยกตัวออกมาเพื่อก็ยิงเลย เรียบร้อยนะครับตัวนี้กิน3ไปค่าฮอตได้ครับค่าฮอตได้ แต่ก็หลุดเข้าฮอตเหมือนเดิม <coughs> เดิน2มา7ได้ ค่าฮอตได้ ลงไปตัวนี้ก็บีบมา และเขาก็ต้องเข้ากินเรานะครับ เราก็ไปเข้าฮอตเขาก็ต้องเข้ากินเราไปเข้าฮอต แล้วเราก็เตรียมยิง2บังคับยิง2เลยครับทีนี้ หนีไม่ออก โอ้หนีออกอยู่เลย <laughs> อ๋อให้กิน2นะครับโอเค <coughs> ขึ้นไปครับ มาครับ มา เอ้าเป็นอะไรนั่นเป็นโจรหรือเปล่าเนี่ย เป็นโจรนะครับเป็นโจรเป็นโจรหนีไป หนีไป เป็นดาวไม่ใช่ดาวพูดผิด เป็นกันไกลเป็นกันไกลไป คู่แข่งกำลังคิดอยู่นะครับ เอ้า โดนแล้วเรา <laughs> โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่อง ผมมาพลาดเอาง่ายๆนะเนี่ย <laughs> พลาดเอาง่ายๆนะครับเนี่ย แต่ก็ฆ่าฮอตได้อยู่แต่ก็โอ้โห เสียศูนย์หมดเลยครับ ผมมาพลาดเอาง่ายๆนะครับโดน3แต่ไม่รู้ว่าจะชนะไหมนะจะแพ้หรือเปล่านะ มาคอยลุ้นกันว่าจะแพ้ไหม อ่านไม่ละเอียดจริงๆห้ามเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ ห้ามเลียนแบบเด็ดขาดเพราะว่าอ่านไม่ละเอียด ไปครับไปเข้าฮอตดีที่ยังเข้าฮอตได้นะครับ จับกินเรา หนีไป สวยงามนะครับถือว่าเขาทำได้สวยเลย เห็นเขาคิดอยู่นานเขาคิดอะไรวะกำลังจะว่าอยู่ แง่โดน3เลยนะครับ โอเค ห้ามเลียนแบบนะครับ <laughs> ห้ามเลียนแบบช็อตเมื่อกี้นี่เป็นช็อตที่ผิดนะครับเป็นช็อตที่ผิดไม่รู้อ่ะผิดอาจจะผิดตรงที่ว่าเดินเป็นแค่เป็นกรรไกรนั่นแหละครับ ผิดตรงนั้นแหละ ผิดตรงเดินให้เป็นกรรไกรนั่นแหละ ดีที่ว่าพอมันกินตกมาปุ๊บมันฆ่าฮอตได้เลย ก็ยังพอลืมหูลืมตาได้ ยังไม่ได้แพ้ขาดเลยสักทีเดียว อ่ะมาดูปลายกระดานใครจะ แม่นกว่ากัน อย่านะครับอย่าปล่อยให้เวลาหมดนะครับคุณอุตส่าห์กิน3ผมได้ยังจะมาปล่อยให้เวลาหมด ตายเลยเดินมา อย่านะครับ <laughs> ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งการ หยุดคิดนานๆแล้วทำให้เวลาหมดไปเฉยๆ เดินตัวไหนก็ได้เดินตัวที่มันไม่โดนกินเดินไว้ก่อนอย่าให้เวลามันหมดนะครับ เอาแล้ว6เดิน ยิ่งกลัวไม่เดินอยู่ ไล่กินฮอตนะครับไล่กินฮอตแล้ว <coughs> โอเค ไปเข้าฮอตครับผม เอาละถ้าเราเข้าได้2ตัวนี้เรามีสิทธิ์นะ เรามีสิทธิ์ที่จะถึงกับชนะเลยนะ เอาแล้วเริ่มเอาฮอตซุกแล้วครับ เริ่มเอาซุกแล้ว <laughs> ขึ้นไปครับผม ขึ้นมาบีบปิดฮอตตัวเองนิ่งเลย เอาแล้วครับทีนี้ผมก็บังคับให้เขาเดินละ ขึ้นมาตัวนี้ ต่อไป กินมานะครับกินมาตัวนี้โอ้ จำเป็นต้องเดินฮอตแหละทีนี้ จำเป็นต้องเดินฮอตแล้วครับทีนี้ <laughs> จำเป็นต้องเดินฮอตเราก็เดิน ให้กิน2เลย กินมาแล้วก็กินนี่ ขยับไม่ได้นะครับ โอเคกลับมาชนะนะครับโดนกิน3แต่ว่ากลับมาชนะได้ <coughs> ทีนี้ ตาเขาเดินบ้าง ขึ้นไปครับ โอเค ขึ้นไปครับ มาแล้ว ขึ้นไปอีปุ้มไหม ไม่ใช่อีปุ้ม3ตัวเรียงยกก้อนหน่อยสิยกก้อนยกก้อนขึ้นมา เป็นอีปุ้มจนได้นะครับอีปุ้มจนได้ ขึ้นมาเตรียมต่อนี่ครับอีปุ้มต้องขึ้นอย่างนี้นะครับถึงจะถูกต้อง อีปุ้มต้องขึ้นอย่างนี้ ถึงจะเป็นอะไรที่ถูกต้อง ต่อมา19 15หรือไม่งั้นก็22 17นะครับแต้มนี้ หรือไม่งั้นก็22 17ขึ้นไปถ้าขึ้น31 27แพ้นะครับ ทรงนี้ก็แพ้นะ31 27กับ30 25แพ้นะครับจังหวะนี้ แพ้หมดนะครับ มี31 26เท่านั้นนะครับที่พอเดินได้ มันจะดักพอดีนะครับ ถ้าขึ้นมา17แล้วก็ไป9 6ไป9นะครับ ก็ปิดทางทางนี้แล้วทีนี้ก็เหลือทางนู้นเหลือ31เราก็เดิน7ไป11เราเข้ามา24เราก็ไป20นะครับถ้าเข้ามานั่นเราก็ไป7ไป11ก่อนอย่าเพิ่งไป20ก่อนนะครับ ให้เขามา24ก่อนเราถึงไป20เพื่อให้เขาหุบเข้ามาทีนี้เราไปได้เลยเขาหุบเข้ามาแล้วก็ไปเข้าฮอตชิวเลย เขาคงไม่ปล่อยให้เรากินเฉยๆนะครับเห็นไหม มันก็หมดพอดีถ้ามา17เราก็ไป9 มาครับเราก็ไป9ซะ ทีนี้เขาก็ต้องเดิน19 16ที่เห็นบ่อยๆนะก็คือเดิน19 16นั่นนะครับ เดิน19 16แล้วก็เดินมานี่ เราก็ไปนู่นนะครับเขาก็เข้ากิน เราก็ปล่อยให้กินนะครับเราจะต้องปล่อยให้กินนะเพื่อเป็นช็อตนี้ประจำนะครับผมเล่นประจำแล้วก็ดึงกลับมากินฟรี หลบ1เสีย2หลบ2เสีย1เลือกเอา ถ้าหลบ1ก็เสีย2นะครับ เสีย2เสีย2หลบ2เสีย1ส่วนมากก็จะมาจับท้ายหมายเลข6เพื่อกิน2 1มา6ใกล้ๆนั่นแหละครับ เพื่อกิน2เพราะว่าจังหวะนี้ฝั่งหงายต้องกินอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปเข้าฮอตซะก็จบนะครับ โอเคชนะไป